ค่ะวันนี้ฟ้ามาทำคลิปนอกสถานที่นะคะ ที่ช่องแคบอิงแควนะคะรีสอร์ทนะคะ กาญจนบุรีค่ะ โอเคฟ้าจะไปทำคลิปยำนะคะยำด้วงวันนี้จะว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเตรียมลวกด้วงกันนะคะ ค่ะเทลงไปเลย ลวกไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูตัวด้วงนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า เหมือนเดิมค่ะที่ฟ้าเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ได้แล้ว ตัวก็จะเริ่มหดตึงๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาดูนะคะว่าด้วงเขาตัวตึงๆแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ จับไปเขาจะเด้งกลับมาเลยนะคะ นี่ โอ้ยร้อน นี่ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาน็อกน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความเวลาไปทอดมันจะได้กรอบนะ ก่อนจะมาลวกนะคะ ก็น็อกน้ำแข็งก่อนนะคะ ลวกเสร็จก็น็อกน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดปากนิดนึงนะคะ ตัดปากก็ได้เจาะตรงคอมันตรงนี้ก็ได้นะคะ ไม่ให้มันเวลาทอดแล้วมันไม่ระเบิดนะ บางคนไม่รู้นะ ไปทอดแล้วมันจะระเบิดเอานะ มันพองจัดๆลูกค้าบอกว่าตรงเนี้ยเหลือปากตรงนี้หน่อยหนึ่งลูกค้าบอกว่าอร่อย ลูกค้าฟ้า ตัดให้หมดเลยนะ เวลาไปทอดมันจะไม่ระเบิด เตรียมไปทอดนะคะ ทอดรอบแรกนะคะ ค่ะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเทด้วงลงไปแล้วค่ะ ไล่น้ำมันนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องร้อนมากนะคะ เดี๋ยวด้วงจะฟูขึ้นมา โอ้ยมันออกมา อันนี้มันนะคะ ที่เราล้างฟองด้วย กะทิเมื่อวานเนี้ย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ตัวเริ่มพองแล้ว อุ้ยสวย อันนี้เราเร่งความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนเพื่อให้ตัวเนี่ย ตัวด้วงเห็นไหม ข้างล่างนี้มันจะได้ โดนน้ำมัน นี่ แบบนี้ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทอดรอบแรกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาพักน้ำมันนะคะ รอบแรกเป็นการไล่น้ำมันออกนะคะจาก น้ำสีน้ำจากตัวด้วงค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไปตั้งไฟรอบ ทอดรอบสองนะคะ ค่ะทอดด้วงรอบสองแล้วนะคะเราก็จะเทด้วงลงไปเลยนะคะ ให้เขาฟูขึ้นมาเองนะคะนี่ดูความฟูขึ้นมานะคะ โอ้ยสวยแล้ว กระทะดำๆหน่อย <laughs> ไม่ว่ากันนะจ๊ะ วันนี้ ทำที่รีสอร์ทด้วยแอบกระซิบว่ารีสอร์ทสวยมากนะจ๊ะ เดี๋ยวทำคลิป พาเที่ยวรีสอร์ทดีกว่า รีสอร์ทเขาสวยมาก อ่ะเรามาเข้าเรื่องด้วงก่อน <laughs> ทอดไปเรื่อยๆก่อน ค่ะด้วงได้แล้วนะคะก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ โอ้ยกรอบดูกรอบมากนะจ๊ะ สวยไหม โอ้ย ค่ะด้วงที่ได้แล้วนะคะเอาขึ้นแล้วนะคะ เราพร้อมไปยำแล้วนะคะโอเค พอละเพราะด้วงตัวใหญ่มากอันนี้นะคะวันนี้จะมายำส้มโอด้วงนะคะดุกดุกนะคะนี่ค่ะส่วนผสมนะคะวัตถุดิบดิ <laughs> วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะนี่มาใกล้ๆเลยค่ะพัดเนี่ยแนะนำก่อนนะคะเริ่มที่ส้มโอนะคะส้มโอแล้วก็นางเอกของเราก็เป็นด้วงเหมือนเดิมนะคะด้วงดุกๆของฟ้านะคะแล้วก็มีพริกสดแดงซอยนะคะแล้วก็พริก แห้งคั่วนะคะแล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็กุ้งแห้งนะคะแล้วก็มะนาวหั่นเป็นแบบเป็นแว่นแบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะเอาคลุกไปเลยนะคะแล้วก็มีหอมซอยนะคะหอมซอยแดงแล้วก็มีมะนาวแบบนี้นะคะบีบลงไปนะคะอันนี้ โอเค ค่ะเรามายำกันเลยนะคะ เริ่มที่เทน้ำปลาไปนะคะ แล้วก็มะนาวนะจ๊ะใครชอบรสจัดใส่รสจัดไปเลยนะจ๊ะ ไม่ถนัดเลย ใส่หมดเลย ที่เตรียมมา ใส่ไปให้หมดเลยนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็ ใส่ไปเลยเรียงไปเลยนะคะ นี่ อ๋อมีน้ำตาลด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องหมดก็ได้ แต่พริกนี้ฟ้าชอบนะคะ หมดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เทลงไปเลย ทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ยโอ้ย ถ้วยคนจะพอไหมอะถ้วยคุกจะพอไหม หอมฟ้าก็ชอบนะจ๊ะ ฟ้าก็เน้นหน่อย ชอบอะไรก็เน้นแบบนั้นเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็เป็นคลุก มาคลุกเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน เสียงกรอบของด้วงดุกๆนะจ๊ะ คลุกไปก่อนนะคะ ด้วงดุกๆนะ เน้นๆ โอเค คลุกเสร็จแล้วนะ เราก็จะไปใส่จานเลยนะคะ เก็บดอกไม้ไปประดับจานกันดีกว่านะคะ นี่ เราเอาแค่ไปประดับนะ เราไม่ได้กินนะ นี่ เก็บไปเลย ไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ว่าดอกเนี้ยเขาเรียกว่าดอกกระดุม สวยมาก พอ 3 ดอกพอ ไป นี่ ดอกไม้มันก็อยู่เฉยๆไปโดนมันทำไมล่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ยำส้มโอด้วงดุกๆนะคะ ที่ฟ้ายำไปแล้วนะคะ มาฟ้าจะชิมให้ดูนะคะ นี่ดู โอ้ย อ่ะ ตักไปก่อน นี่ค่ะ ฟ้าจะชิมให้ดู ด้วงหอมนะคะ หอม กะทินะคะ ที่เราล้างท้องเหมือนเดิมเลย อร่อยค่ะ เข้ากันดีนะคะ ส้มโอก็หวานนะคะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ มีกลิ่นหอม เข้ากันดี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ด้วงนะคะ ก็ไปทำเมนูอื่นได้นะคะ สามารถเอาไป ยำหรือว่าทำ เป็นเมนูอื่นได้ มันก็เหมือนเนื้อสัตว์นะคะ ด้วงนะคะ ใครมีเมนูแนะนำนะคะ ก็ฝากใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ